สวัสดีนูค่ะ วันนี้นะคะ นูมี สาม เคล็ดลับของการล้มแล้วลุกให้ไวมาฝากทุกคนนะคะ สำหรับใครที่ช่วงนี้นะคะ ชีวิตอาจจะกำลังเจอปัญหาอุปสรรคและชีวิตล้มลุกคลุกคลานนะคะ ลองฟัง สาม เคล็ดลับดีๆนี้ดูนะคะ แล้วก็คิดว่า มันจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะคะ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะคะว่า สาม เคล็ดลับที่ว่านั้นมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากข้อแรกนะคะ นั่นก็คือให้เรายอมรับและก็ปล่อยผ่านนะคะ อืม ใน โลกใบนี้นะคะ มันไม่มีใครที่ไม่เคยเจอความทุกข์ ความทุกข์ยากลำบาก หรือว่าเจอช่วงจังหวะชีวิตที่กำลังล้มลุกคลุกคลานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถที่จะล้มได้นะคะ แต่พอเราล้มแล้วนะคะ เราต้องรีบลุกให้ไวนะคะ เพื่อที่ว่า จะได้มี โอกาสหรือว่าประสบความสำเร็จชีวิตได้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งก็ เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ที่ในช่วงเวลายากลำบากของชีวิตเนี่ย เราจะต้องเอ่อมีความรู้สึกที่แย่ๆเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า ยังไงซะเนี่ย หลักการในข้อนี้นะคะ เขาก็ได้บอกให้เราเนี่ยทำใจ ยอมรับให้เหตุการณ์ ยอมรับให้เหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราให้ได้นะคะ ซึ่งเมื่อเวลาเราเกิดความทุกข์นะคะ หลายๆคนก็อาจจะกำลังคิดนะคะว่าทำไมเหตุการณ์ เพราะอะไรเหตุการณ์นี้มันถึงเกิดกับเรานะคะ ในข้อนี้เนี่ยเขาก็ได้บอกให้ให้เรานะคะ พยายามเปลี่ยนความคิดของเราใหม่นะคะ พยายามคิดไปในแง่บวกนะคะ แล้วก็ให้เรียนรู้ จากเหตุการณ์นั้นนะคะ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสอนอะไรกับเราบ้างนะคะ ข้อสองนะคะ นั่นก็คือการจัดการอารมณ์ของตัวเองเพื่อยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะพยายามคิดอะไรมีความคิดที่คิดลบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เขา กูรูผู้เชี่ยวชาญที่ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าการคิดลบเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรา พัฒนาขึ้นนะคะ แต่ให้เราพยายามคิดบวกนะคะ เพราะว่าการคิดบวกหรือว่ามองในแง่อีกแง่มุมนึงเนี่ยมันจะทำให้เราโตขึ้นนะ แล้วก็เคล็ดลับข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือการพูดกับตัวเองย้ำๆซ้ำๆนะคะ ว่าเราสามารถทำได้นะคะ มันเป็นการเหมือนกับ เยียวยาฟื้นฟูจิตใจของเราจากความรู้สึกแย่ๆนะคะ ให้เรารู้สึกเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะ ว่าเราสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ให้เราพยายามคิดว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีในการฝึกฝนตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองเติบโตขึ้นนะคะ และทั้งสามข้อนี้นะคะ ก็คือเคล็ดลับดีๆในการล้มแล้วลุกให้ไวนะคะ หนูก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ชีวิตกำลังอยู่ในช่วงของล้มลุกคลุกคลานนะคะ หรือกำลังเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตนะคะ เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอสาระดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ แล้วก็พบกันได้ที่ช่องนูรียาเหล็มปานทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะ